ไปเหยียบอันอันอันโค้งโคบว
ผสมลงจ้า
มันไปเหยียบโค้ง เก็บดีกว่า ดูมาถ่ายดู
จะสมลงจ้า
บอกไม่หนังมานะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มะนาวลงจ้าขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะ
เป็นห่วง
ตามที่ลงจ้า ปลาแดกลงจ้า
เหมือนจะมาถ่ายข้างเนาะ
แตงกวาลง แครอทลงนิดหน่อย โคเล่โคเล่ก่อนนะจ๊ะ กุ้งลงจ้า เอาไว้ละปลาหมึกลงจ้า
ว่าได้ได้อยู่
โคเล่โคเล่นะจ้า
มักไว้กินบ่กินตัว
กินนี่นะเดี๋ยวไปท้องเสียด้วยเว้ย ไปเอาหนูใหม่ เอายังปิดเนี่ยนั่น บอกว่าอยากกินตั้งปีที่
หอมปีลงจ้า
เอายังปิดแหม เอาขี้ดานมาปิดแหม
เออ แล้วไงเราไปชมผิด เดี๋ยวนี้ยัง
ค่ะ
ตรงเล็กหัวมาหมดเลย